ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ อยู่บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ก็สิเปิดราคางัวทองครับแม่สาวหน่อยครับ รถกระนำเนาะครับ เพราะว่า บ่มีเวลาเลี้ยงครับบ่มีเวลาอยู่ ปล่อยออกเบิดครับ รับประกัน ท้องสามเดือนครับ ดีบีอันดามันครับแยกเพศครับ รับประกันตัวแนวครับแข้งขาขาทกขาถอนรับประกันสากลครับรับประกันเดือนหนึ่ง ขายครับบ่ได้อยู่ครับไปเสมอ ครับคำครับเดินเสมอ ครับผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงครับผมรับประกันให้ได้อครับเนี่ย ซื้อไปแล้วกัน บ่มีเวลาเลี้ยงกันอยากขายเคลื่อนก็โทรหาผมเลยครับนี่เพอ แม่หัวหลุนนี่เป็น แม่ผมแพงที่สุดเลยล่ะเลย อยู่น้ำผมแต่ พุ่นแต่เดือนกุมภาครับ ก็ว่าสิเลี้ยงสิเก็บล่ะมันบ่มีเวลาอีหลีก็เลย จำเป็นครับต้อง ปล่อยออกไปครับ เหลือตนอยู่ อยู่น้ำเลี้ยงง่ายกินง่ายครับ หัวหลุนธรรมชาติ ความสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายครับมันง้อแม่นี่แหละครับ ใบง่ายชูง่าย ละ เปิดราคาถูกๆแบ่งให้ไปเลี้ยงเลยครับเนี่ย สามหมื่นเก้าพันครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับพร้อมส่งนะครับ นี่ คือว่าคุ้มแสนคุ้มครับ นี่ใบไม่รอครับเนี่ย ครบเลยครับ เดือดยังไง แดดกันครับ ครับ ดีบีอันน้ำมันแยกเพศครับ ผมผสมเองอยู่นี่เลยครับ นี่ กำหนดคลอดกับพละมีหน้าปีหน้าครับ หกเจ็ดครับ รับประกันครับ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งสามหมื่นเก้าครับลดกันน้ำเลยแจ้งให้ไปเลี้ยงเลยครับ อยู่ว่าสุดยอดครับ เนี่ย แข้งขาดีเล็บดีตัวนี้ละครับรับประกัน อันนี้แม่สาวหน่อยครับนี่สาวหน่อยลูกเก้สามหนึ่งอยู่นะครับนี่ผมก็สิ เปิดแบงค์ให้ไปเลี้ยงถึกๆเลยนี่ หูดีเลี้ยงง่ายกินง่ายเชื่อมครับแข้งขาใหญ่เจ็ดแปดเดือน หูดำเครื่องดำบดเนี่ยหนังดีเรื่องดีครับแข้งขาดี เครื่องดำเบิดได้ครับนี่หนามัน สาวน้อยนี่ก็เปิดถึงๆเลยครับผู้ใดโทรก่อนก็ได้ก่อนเลยครับเอาไปเลี้ยง โอ้ยางหาคนหากล้อง นี่นี่ตุ้มตำนี้นะนี่ครับตุ้มไอ้ ขี่แมงวันไงเขาเอิ้นหยังตลอดที่ยังนี่เห็นบ่แปลงหรอกครับเอาออกก็ได้หรือบ่เอาออกก็ได้ครับ นั่นละ มันเป็นตะเลี้ยงหูนี่ดี เลี้ยงเอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับเพิ่งครับ เปิดราคาเหมือนเก่าเลยครับนี่ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนผมขายถึกๆเลยคือเอาออกแบ่งให้ไปเลี้ยงเบิด ครับนี่ หมื่นเก้าพันครับ เปิดเถือกเลยครับ นี่นาเลี้ยงนาเจ็บเลยมันงัวงามครับ ยังไงคือแม่มันตัวแม่มันซ้ำสั่งขายไป ครับกินยางามๆนี่ดี มันปล่อยนี่ก็พุ่นละพุ่นละลงไหหน้าเลยครับ สบายเลี้ยงง่ายกินง่ายครับ หมื่นเก้าพันครับผมที่ว่าไทยโดนครับฮ้อนแดดครับ อันละ เบิ้งแม่ท้องครับ แม่ท้องนั่นก็ประกันท้อง เปิดสามหมื่นเก้าครับถึงเอาไปเบิดนี่ก็ได้ยกก็ได้ครับ กันเอายกนี่ผมลดได้หลายอยู่เดี๋ยวเอาไปอยู่น้ำกันเลยนี่มันอยู่น้ำกันดีอยู่ครับ นี่งามสาวหน่อย ครับผม ครับ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ